ถ้าพระเจ้ามีจริง ทำไมโลกยังเละ คำถามนี้ไม่ได้ใหม่เลย แต่มันสดเสมอ เหมือนชีวิตที่ต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กินตอนไหนก็อร่อย แต่กินบ่อยๆ ก็เริ่มสงสัยว่าทำไมเรายังจน หลายคนเวลาที่มองโลก มองข่าว มองชีวิตตัวเอง ก็มักจะโพล่งออกมาครับว่า ถ้าพระเจ้าดีจริงอ่ะ ทำไมยังมีสงคราม ทำไมยังมีโรคระบาด ทำไมมีคนโกงจนรวย คนดีๆก็ต้องตายก่อนวัยอันควร แล้วไอ้คนที่สมควรตายตายไปตั้งนานแล้วเนี่ย ลมหายใจของมันก็ยืนยาว ยิ่งกว่ารากต้นหูกระจงเสียอีก หลายคนเลยปักธงไว้แล้วว่า พระเจ้าอ่ะไม่มีจริงหรอก หรือถ้าจะมีก็คงเป็นพระเจ้าที่ใจดำ เย็นชา ไม่สนใจใครสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนี้แล้วไปเลื่อนดูน้องหมาร้องเพลง ผมอยากจะชวนคุณมาดูอีกมุมหนึ่ง มุมที่คุณอาจไม่เคยคิดมาก่อน มาลองถามกลับกันดูครับ คำว่าดีเรานิยามกันยังไง สำหรับบางคนดี คือมีเงินใช้ไม่ขาดมือ สำหรับบางคนดี คือมีแฟนที่ซื่อสัตย์หรือน่ารักเหมือนนางฟ้า สำหรับบางคนดี คือมีชานมไข่มุกกินฟรีทุกวัน แต่สำหรับพระเจ้าดีคืออะไร พระเจ้ามองไกลกว่าแค่ความสะดวกสบายระยะสั้นของเรา พระเจ้าสนใจอนาคตนิรันดร์มากกว่าความสุขชั่วคราว พระคัมภีร์ในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อที่ แปด บอกว่า เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า และทางของเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเรา ฟังดูเหมือนคำพูดของเพื่อนที่บอกว่า มึงไม่เข้าใจหรอก แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือการย้ำว่าโลกเนี้ยมันไม่ได้หมุนตามใจเรา โลกเนี้ยมีเบื้องหลังและมีเจตนาที่เรามองไม่เห็น แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ หลายคนเถียงต่อว่า อ้าว ถ้างั้นพระเจ้าก็เอาแต่ใจอะเด ทำไมต้องปล่อยให้โลกวุ่นวาย เพื่อสอนอะไรสักอย่าง แล้วคนบริสุทธิ์ที่เจ็บปวด เขาทำผิดอะไร นี่แหละครับ คือจุดที่เราต้องแยกให้ออก ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะมนุษย์เลือกผิด กับปัญหาที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดเพื่อผลดีระยะยาวอ่ะ มันต่างกัน ตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าคุณกินชาบูบุฟเฟ่ไม่อั้นจนพุงจะแตก แล้ววันรุ่งขึ้นท้องเสียทั้งวัน คุณจะโทษพระเจ้าไหมครับ หรือถ้าคุณปิดไฟนอนเล่นเกมจนสายตาพัง คุณจะบอกว่าพระเจ้าอ่ะใจร้ายจัง ทำไมไม่รักษาสายตาของเรา มันตลกปะ แต่จริงๆมนุษย์ก็ทำแบบนี้อยู่ทุกวันนะครับ พระคัมภีร์บอกเอาไว้ชัดมากครับว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า พูดง่ายๆก็คือ โลกอ่ะมันเละเพราะเราเองเนี่ยแหละที่เละ เราเลือกผิด เราเห็นแก่ตัว เราสร้างระบบสังคมที่โกงกิน เราเลือกนักการเมืองที่ผลักคนจนลงเหว แล้วบอกมีนโยบายช่วยเหลือ มันคือมนุษย์นี่แหละที่ทำพัง ไม่ใช่พระเจ้า แต่พระเจ้าไม่ได้ยืนดูเฉยๆ แล้วหัวเราะเหมือนตัวร้ายในซีรีส์นะครับ พระองค์ลงมาเองเลย ลงมาเจอไอ้สิ่งเละๆ เหมือนที่เรากำลังเจอนี่แหละครับ พระเยซูเกิดมาในโลกที่เต็มไปด้วยความอยุติธรรม โลกที่คนจนถูกเหยียบย่ำ โลกที่ศาสนากลายเป็นธุรกิจ โลกที่คนดีถูกฆ่าอย่างไม่เป็นธรรม และพระเยซูก็โดนสิ่งนั้นเข้าไปเต็มๆครับ ถูกตัดสินอย่างไม่ยุติธรรม ถูกตรึงตายบนไม้กางเขน ทั้งๆที่ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย นี่คือการบอกชัดๆว่าฉันเข้าใจความเละของโลกนี้นะ เพราะฉันเองอ่ะก็โดนเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันเลยก็คือ พระเยซูไม่แพ้จากตายครับ พระองค์ฟื้นขึ้นมา พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะทรงเป็นขึ้นมาแล้ว ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ หก และนี่คือหมัดเด็ดที่พลิกเกมเลยครับ เพราะมันหมายความว่าความเละ ความเจ็บปวด ความอยุติธรรม ไม่ใช่ตอนจบสุดท้าย โอเคครับ ผมรู้ว่าตอนเนี้ยบางคนอาจจะยังคิดว่า แต่ในชีวิตจริง กูก็ยังเจ็บอยู่นี่ไง ความทุกข์มันก็ยังอยู่ เงินก็ยังไม่พอใช้ แฟนก็ยังมานอกใจ แล้วทำไมอ่ะพระเจ้าไม่แก้ตอนนี้เลยล่ะ คำตอบตรงๆก็คือ พระเจ้าจะไม่ลบทุกปัญหาในตอนนี้ครับ เพราะถ้าลบหมดไปจริงๆ คุณกับผมก็ต้องถูกลบไปด้วยนะ เพราะเราทุกคนน่ะ มันก็คือส่วนหนึ่งของปัญหาเหมือนกัน แต่สิ่งที่พระเจ้าทำก็คือ เปิดทางออกให้กับทุกคนที่เชื่อ ทางที่พ้นไปสู่โลกใหม่ที่ไม่มีน้ำตา ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความเละตุ้มเป๊ะอีกต่อไป พระคัมภีร์ในวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สี่ บอกว่า พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้า การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว มาลองคิดดูสิครับ โลกเนี้ยมันเป็นเหมือนซีรีส์ซีซั่นหนึ่งที่มันเละเทะและเต็มไปด้วยบทดราม่า แต่พระเจ้าสัญญาว่าซีซั่นสองอ่ะจะมาพร้อมตอนจบที่งดงาม และคำถามที่เป็นกุญแจสำคัญนั่นก็คือ คุณจะเข้าซีซั่นสองไหม พระเยซูบอกเอาไว้ในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ หก ว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา มันชัดมากๆเลยนะครับ ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนา ไม่ใช่เรื่องของการทำบุญเยอะๆ ไม่ใช่เรื่องของการพยายามเป็นคนดี แต่คือการกลับมาหาพระเยซู และยอมให้พระองค์รื้อทางเดินชีวิตของคุณ สรุปสั้นๆสำหรับเรื่องนี้นะครับ โลกยังเละ เพราะมนุษย์ยังเละ แต่พระเจ้าไม่ได้หายไปไหน พระองค์กำลังเปิดทางรอดให้กับทุกคน และความหวังสุดท้ายของเราไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลใหม่ ไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีใหม่ ไม่ได้อยู่ที่โลกที่จะอยู่เฉยๆแล้วจะดีขึ้นเอง แต่มันอยู่ที่พระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง และพระองค์ก็พร้อมที่จะสร้างใหม่ ดังนั้นคำถาม ถ้าพระเจ้ามีจริง ทำไมโลกยังเละ อาจจะต้องกลับมาถามใหม่ครับว่า ถ้ามีพระเจ้าจริง คุณพร้อมจะให้พระองค์เข้ามาจัดการความเละๆในชีวิตของคุณหรือยัง
เชิญเข้าในครอบครัวแห่งความรัก รักจริงแท้นิรันดร์ที่โลกนี้ไม่รู้จัก เพียงรับด้วยปากและเชื่อด้วยใจ พระเยซูพระผู้ไทย